สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรในเรื่องของสิวนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสิวหรือว่ารอยสิวนะคะ หรือว่าจุดด่างดำสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ ผิวไม่เรียบไม่เนียนนะคะ สูตรนี้ก็จะช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ สูตรทุกสูตรนะคะเป็นสูตรทางเลือกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกทำได้นะคะ ส่วนสำหรับใครที่กลัวแพ้นะคะ ก็ทดสอบผิวใต้ท้องแขนของเราดูก่อนก็ได้นะคะ ว่าเราแพ้หรือไม่แพ้นะคะ ก่อนที่จะไปฟังนั้นมุกก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้มุกด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มุกจะลงในครั้งหน้าสำหรับส่วนผสมขั้นตอนวิธีทำจะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
สำหรับส่วนผสมที่เราจะใช้ก็คือไข่นะคะ เราจะใช้เฉพาะไข่ขาวนะคะ ในส่วนของไข่เขาก็มีโปรตีน วิตามินและธาตุต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของไข่ขาวนะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของการขับสารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารปรอทนะคะ หรือว่าสารเคมีต่างๆที่ตกค้างบนใบหน้าของเรานะคะ ให้ออกมาได้อย่าง ง่ายดายแล้วก็ปลอดภัยมากเลยนะคะทุกคน ก็ให้เพื่อนๆตอกเอาเฉพาะไข่ขาวนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนเทใส่ขาวลงไปในเครื่องปั่นได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะสะดวกตีไข่ก็ได้นะคะ และส่วนผสมอีกตัวที่เราจะใช้ก็คือน้ำตาลทรายนะคะ ในส่วนของน้ำตาลทรายเขาก็จะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ในส่วนของน้ำตาลทรายเราก็จะใช้ประมาณ 3 ช้อนชานะคะ หรือเพื่อนๆก็กะปริมาณได้ตามต้องการเลยนะคะ เทใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆปั่นหรือว่าตีไข่นะคะ จนเขาเป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยนะคะ ในสูตรนี้ก็ให้เพื่อนหาเวลาว่างมาร์กหน้าได้เลยนะคะ เราจะสะดวกมาร์กช่วงไหนก็ได้นะคะ ก็จะได้เป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อครีมที่สวยมากเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็มาร์กให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ในสูตรนี้ก็จะช่วยในเรื่องของสิว แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับสารเคมีต่างๆที่ตกค้างบนใบหน้าของเราออกได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็จะทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะทุกคน
มาร์กให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ คือขั้นตอนของเขาจะยุ่งยากตอนที่เราตีไข่นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าผิวจะนุ่มแล้วก็เนียนมากๆเลยนะคะ ทุกคน เพื่อนๆก็ไปทดลองทำกันดูนะคะ ในสูตรนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเลยนะคะ มุกก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ